รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งสมองสองมือ
สวัสดีครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับสี่โมงครึ่งนี้กลับมาพบกับมาดามกับหนึ่งสมองสองมือฮะท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะฮะรู้สึกว่าเราเปิดไปหน้าหนังสือพิมพ์ช่วงไหนก็จะเจอข่าวเกี่ยวกับสัตว์
งับแขนขณะโชว์พลานจระเข้เลือดสาด ก๊อฟอัคราโดนงูฉกกลางกองถ่าย เสือขย่ำคากลงโหดสยองปางช้างอโยธยา
ช่วงนี้เปิดไปหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเดือนที่แล้วก่อนประมาณสองเดือนที่แล้ว
มีแพนด้า
อ่ะหมีแพนด้า
มีจระเข้มีช้าง
จระเข้ ช้าง
อ่ามีอะไรอย่างนี้เต็มไปหมด
นะก็มีแต่ข่าวเกี่ยวกับสัตว์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาดูที่สวนสัตว์ซิว่ามันมีอะไรเด็ดๆบ้าง
ก็เลย
อะไรที่ว่าเด็ดอะไรที่ว่าดีเหรอจ๊ะแม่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  พาเด็กตัวดำมาเที่ยวละล้าละเซ
ผู้หญิง
ใช่
ผู้หญิงจริงเหรอ่ะ
สรุปเป็นผู้หญิงก็ฉันจะไปรู้ได้ไงหรือกระเทยมั้ง ไม่ใช่ก็ผู้หญิงไงใส่กระโปรงอ่ะ
ไม่แล้วเขา อ๋อเหรอแล้วเขาไม่กลัวเหรอผู้หญิงเนี่ย
แกมาถามฉันแล้วฉันจะรู้ได้ไงเขาจะกลัวหรือเปล่า
ว้าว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 ดูท่าจะไม่กลัวเอาซะเลยแฮะทำตัวเยี่ยงนางสาวไทยยังไงก็อย่างนั้นเลยชมเอ่ยชมงามอลามแท้แลตะรึงอุ้ยน่ากลัวซะไม่เมียแม่เจ้าโว้ยอ้าวใครบังคับคุณน้องมาทำเสี่ยงตายขนาดนี้ละเนี่ยฮะเอออาชีพดีๆมีตั้งเยอะไม่ทำหรือไงไม่มีให้ทำหรือไงฮะ
เอาละเสร็จแล้วฮะโชว์อยากจะรู้แล้วใช่ไหมหนูหนูมาที่นี่หนูหนูสวัสดีจ้าหนู
ค่ะ
สวัสดีครับเอามาคุยกันข้าง
สวัสดีค่ะ
หนูหนูหนูออกมานะจ้าอย่าปล่อยจระเข้ออกมาด้วยพี่กลัวกลัวหนู
นอก
เคยพลาดนะเคยโดนมันกัดไหมหรือเคยโดนแบบว่าฟาดหางไหมหนูเคยไหม
หนู หนูไม่เคยโดนกัดแต่ฟาดหางก็มีบ้าง
เป็นยังไงฟาดหางมันเอาอ๋อเราไปจับจับเขาก็ฟาด
จระเข้ฟาดหาง
ไม่เจ็บไหมหนูเจ็บไหม
อ๋อ
เจ็บค่ะแสบ
เหมือนแบบเอาไม้สะฟาดเนี้ยเหรอเหมือนเอาหวายฟาดเนี้ยเหรอก็บอก
โอ้ยเหมือนไม้ฟาดเนี่ยนะคิดได้ยังไงกันเนี่ยคุณมดฮะนี่มันจระเข้นะครับคุณถามมาได้เอาสักทีไหมลองสักทีไหมจ๊ะฮะ
จะรู้ไหมว่าตอนนี้อารมณ์เขาเป็นยังไงอะไรรู้ไหม
ก็พอดูออกค่ะคือสังเกตที่ลูกตาเขาอะค่ะ
อ๋อเหรอสังเกตที่ลูกตาทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ยังไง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 
คือถ้าเกิดเขามีอาการดื้อหรือไม่ยอมเขาจะลืมตาตาเขาจะไม่ค่อยหลับอะค่ะ
อ๋อถ้าสมมติเขาแข็งอ๋อสมมติเขาลืมตาถลึงออกมาอย่างนี้แสดงว่าเขา
จ้องถ้ามันจ้อง
เขาไม่ค่อยยอมคือเขา
เขาไม่ค่อยยอมให้เล่นแล้ววันนี้
เขาอารมณ์ไม่ดีแล้วค่ะ
อ๋อมันก็จะมีช่วงอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีด้วยเหมือนกัน
ค่ะช่วงมันจะมีช่วงผสมพันธุ์นะคะเขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออคือว่าขนาดจระเข้นะครับเขายังพอดูได้ว่าอารมณ์มันจะดีหรือว่าไม่ดีช่วงไหนแต่ทำไม ทำไมคุณมดดำของฉันดูยังไงยังไงก็ดูไม่ออกนี่มันยิ่งกว่าจระเข้อีกนะเนี่ยคุณ
ถามจริงๆเถอะมาฝึกจระเข้มาอยู่กับจระเข้มาทำอาชีพเสี่ยงตายอย่างนี้จระเข้ก็ไม่ได้ทำพิธีปลุกเสกเหมือนในข่าวนะโน่
ค่ะ
ทำในในข่าวว่าปลุกเสกมาหนูไม่กลัวโดนบังคับให้มาทำหรือมีความจำเป็นอะไรจะต้องมาทำจ๊ะ
อ๋อไม่มีใครบังคับมาค่ะคือ
อืม
อยากลองเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
นั่งทำงานที่โรงงานเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วค่ะ
อืม
เอ้ยเจ้านายนี่ก็พูดไม่รู้เรื่องเราคุยกับจระเข้ดีกว่าพูดถึงเรื่องรายได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
รายได้เป็นยังไงดีไหม
ก็ดีใช้ได้ค่ะที่นี่ทำเป็นเฉพาะ
เป็นรอบๆไป
โชว์เป็นชั่วโมงเป็นรอบๆอะค่ะ
อ๋อทำงานน้อยกว่ารายได้ดีกว่า
ค่ะ
คิดว่าคุ้มมากคุ้มกับที่ต้องเสี่ยงชีวิตอย่างนี้ไหม
สบายใจกว่า
ถ้า ก็คุ้มอะค่ะถ้าไอ้แค่มันไม่ดู
ถ้าไอ้เข้มันไม่ดุพูดตรงๆแต่ว่าเราฝึกแล้วสมมุติเราจะรู้อารมณ์มันถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราก็จะไม่ยุ่งกับตัวนี้
ของไอ้แค่มันไม่ดูอ๋อ อืม
ค่ะ
อ่าก็ไปก็ไปลากตัวที่อารมณ์ดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เล่นด้วย
อืม
อ้าวงานนี้เล่นไปก็เสียวไปกันละครับทีนี้ถึงแม้ว่าจะพอเดาอารมณ์ได้นะครับแต่เราจะรู้จริงๆได้ยังไงล่ะครับว่าจระเข้ตัวไหนเนี่ยมันคิดยังไงล่ะแม่คนโอ้ยตื่นเต้นได้ตลอดเวลางานนี้โฮ้ย
ก่อนที่หนูจะมาฝึกเนี่ยพี่จะถามก่อนว่าฝึกนานไหมกว่าจะได้แสดงจริง
ตัวหนูเองเหรอคะ
ค่ะ
ประมาณคนละหนึ่งเดือนนะคะ
คนละหนึ่งเดือนต้องฝึกอะไรบ้างวันแรกมาถึงเอาไม้มาตีจระเข้เล่นเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ตอนแรกต้องเริ่มฝึกไหว้ครูลำหอก่อนนะคะ
นะคะ นั่นไหว้ครูจริงๆหรือแค่การแสดง
ไหว้จริงๆ
ว่าจริงๆเลยเฮ้ยมีครู
อ๋อคือเราเขามีครูของมีครูเขาก็ต้องรำหอบเป็นชลวันไกสไกทองอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไกสอนไม่ใช่ไกสอนไกสอนเป็นพ่อ
อืม เอาละ อยากจะเจอครูคนที่ฝึกหนูจังเลยอยู่ไหนคะ เอ่อผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงฮะเวลาฝึก
ก็แตกต่างตรง ผู้ชายนี่จะแข็งแรงกว่าใช่ไหมครับแล้วจะจะให้เข้าเล่นจระเข้นี่ก็เข้าใกล้ชิดได้
อืม อ๋อ
แต่ผู้หญิงนี่คือเอาจระเข้ที่ผ่านการฝึกเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่อยให้เขามาฝึก
แล้วเคยเคยฝึกจระเข้นี่เคยแบบ
นะครับ พลาดไหมนะ
เออ
ก็มีบ้างครับไอ้ บางทีเราเพิ่ง
นี่นี่ผมมีเห็นนี่แผลนี่ใช่ไหมครับ
ก็อันนี้ก็หลายปีแล้วครับประมาณสมัยที่ก่อนนั้นก็แสดงอยู่
โดนกัดเหรอโดน
โอ้
ก็โดนกัดครับ
กัดเหรออ๋อ
โหกัดอย่างนี้
เอาหัวเข้าไปในปากมาใช่ไหม
ครับเอาหัวเข้าแล้วมันตกใจยังไงไม่รู้ก็งับ
ฝึกคนนะไม่ยากหรอกครับเท่ากับฝึกจระเข้ที่นอนพึงแดดพึงกายสบายใจนี่อยู่หรอกครับโอ้ยดูยังไงก็ไม่รู้สักทีว่ามันคิดอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ยโอ้ยดูหน้าตาพี่เขาสิครับโอ้ยคิดในใจตลอดเวลาอะจื๋ยยิ้มบ้างก็ได้นะพี่
คือจระเข้ก็คือที่เอามาโชว์ก็คือจระเข้ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยเหรอฮะ
ครับผมก็มาคัดเอาแถวนี้ตัวไหนใหญ่ตัวไหนสวยหน่อยแล้วก็คัดเอาที่จะ ไปแสดงไปฝึกนะฮะ
อืมเอ่อแล้วแล้วบ่ออย่างนี้ครับเนี่ยผมเห็นดูปุ๊บปุ๊บมันก็ต้องมีการทำความสะอาดล่ะ
ก็
แล้วใครทำครับ
ก็ทำเองครับผมกับให้ลูกน้องทำก็
ก็เอาจระเข้ออกแล้วก็ทำ
ไม่เลยครับก็เปิดน้ำออกแล้วก็ลงไปล้างธรรมดา
เอาลงไปเลย
ลงไปล้าง
และในนี้ก็ยังไม่ได้ฝึก
ก็ยังไม่ฝึกครับ
เขากัดมากัดมา
ก็ไม่กัดครับถ้าเราไม่เข้าไปโดนตัวหรือไปอะไรเขาเขาก็อยู่ของเขา
จุดไหนของจระเข้ที่ห้ามโดนเลย
ก็คือแถวปากแถวอะไรนะครับ
โอ้สรุปแล้วตรงนี้จระเข้ของพี่มดดำนี่โอ้โหของคุณครูนี่น่ากลัวทีเดียวครับ
ครับ
แบบดูแล้วเออต้องใช้ใช้ความระมัดระวังสูง
พอสมควร
แต่ของผมก็มีครับ
มีอะไร
พี่อ่ามดดำพามาดูอาชีพเลี้ยงจระเข้ฝึกจระเข้แบบนี้ผมก็มีผมก็มีของผมเป็นงูพี่
งู
งูเลย
ทำไมงูมันน่ากลัวยังไงงูมันออกน่ารัก
โอ้โหงูพี่เอาตรงไหนงูน่ารักครับพี่งูจงอาง
รักงูจงอาง
เขาเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน ผมไปพาไปดูมาแล้วก็มีโชว์มีอะไรอย่างนี้ด้วยสนุกสนาน
ถ้าเป็นงูจงอางฉันไม่ชอบอ่ะฉันชอบงูเหลือมอยากจะฝันว่าให้งูมาฝันบ้างงูมารัดตัวเผื่อจะได้มีคู่บ้าง
อยากให้งูตัวนั้นรัดแรงๆเอาให้กระดูกกรอบไปเลยนะ
ทำไม วันนี้ขอบคุณคุณครูก่อนไหม
ขอบคุณคุณครูครับ
ขอบคุณครูมากครับแต่จะขอแวะเวียนมาดูหน่อยเนาะวันหลังนะ
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้า
ไปดู
เดี๋ยวให้โจพาไปดูหมู่บ้านงูจงอางเอาละครับเดี๋ยวกลับมากับหนึ่งสมองสองมือ
ช่วงเกล็ดเด็ดๆเคล็ดไม่ลับ โอ๊ยตายแล้วว่ากระเป๋าหนังสุดโปรดของฉันมีคราบเปื้อนอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ยฮะโอ๊ย ไม่ยากหรอกครับคุณแค่มีผ้าขนหนูและน้ำส้มสายชูนะครับนำผ้าขนหนูชุบน้ำส้มสายชูแล้วเอามาถูเบาๆที่รอยเปื้อนเท่านี้เองครับคราบเปื้อนต่างๆก็จะหายวาบไปกับตาแล้วล่ะครับ
หนึ่งสมองสองมือ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยบิ๊กห้าร้อยยูเซรีน Whitening Oil Free แคท ซี ดี เอ็ม เอ
โอ้โหไกลสักขนาดนี้ลึก โอ้ยเหนื่อยจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ บ้านงูจงอาง โอ้ <laughs> งูแน่นอนเลยนะเราถึงแล้ว
ถึงทีแน่ๆแล้วล่ะเจ้าโจเอ้ยอ้าวพ่อใหญ่น้องโจขอจงอางสามงูหลามห้าโอ้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
ไหนไหน
เอาลูก
คุณแม่อยู่ไหน
พาผู้ใดมาแล้วลูก
อ่า ลุงครับนี่ลูกหลานลุงใช่ไหมครับ
ครับ
โหจะชี้ไหมจะชี้ไหมคนนี้ใช่ไหมคนนี้เลยใช่ไหมที่เป็นคนเลี้ยง สองคนมานี่แบบนี้ทำไมให้ปล่อยให้เล่นกับงูอย่างนี้ครับลุงครับ
โอ้ยบ้านพวกผมเองสิครับบ้านงูครับหัดเด็กน้อยให้เล่นงูแต่น้อยตัวง่ายขึ้นมาจะได้เก่งครับสามารถจับงูในโคกน้ำปลาก็ได้ครับผม
คือคือตั้งแต่เล็กเลย
ครับฝึกแต่เล็กเลย
โอ้โหแล้วให้งูไปทำอะไรน้ำปลานะฮะ
โอ้ยถึงกับอึ้งทึ่งงงกันเลยทีเดียวครับงานนี้พอเจอภาษาพื้นบ้านเข้าไปงงยิ่งกว่าเจองูอีกนะครับพี่น้อง
คือหมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์งูจงอางครับ
หมู่บ้านอนุรักษ์งูจงอาง
อนุรักษ์งูจงอางไปเจองูที่ไหนไม่กลัวนะครับจะจับมาเลี้ยงกันไว้หมดทุกหลังคานะครับ
อืม จับมาเลี้ยงทุกบ้านเลย
ครับ
ทุกบ้านนี่มีงูหมดเลย
ครับคน
คือเมื่อกี้ผมเข้ามาก็ไม่เห็นมีงูนี่ครับ
โอ้นี่
ฮะฮะ
งู
สวัสดีครับคือเดี๋ยวครับลุงลุงอย่าเพิ่งสิครับลุงลุงครับอย่าเพิ่งหยิบขึ้นมาสิครับผมจะถามก่อนว่ามันอย่างนี้รางแบบนี้คือมีงูหมดเลย
ครับ
มีทุกหลังเลย
มีทุกหลังคาเรือนครับ
อันไหนไหนมันก็มีงูทั้งนั้นแหละครับเห็นลังแบบนี้ที่ตรงไหนที่บ้านใครอุ้ยฟันธงได้เลยว่าใช่เลยมีงูแน่นอนโอ้ยแบบนี้เรียกได้ว่าเลี้ยงงูกันทุกหลังคาเรือนกันเลยทีเดียวครับ
แล้วมีเคยมีหลุดไหม
ก็มี
แล้วเป็นไงครับก็ตาย
ก็ไม่ไม่ตายหรอกมันก็ลงไปบางทีบ้านข้างเคียงเขาเจอเขาก็จับเอามาให้
อ๋อก็ก็จับกันได้
ครับจับมาแต่ละตัวเนี่ยต้องได้ถ่ายค่าไถ่ด้วยนะ
นะ อ๋อถ้าคือปล่อยหลุดนี่คุณบ้านคุณปล่อยหลุดนี่คุณต้องจ่ายเงินให้เราอะไรอย่างนี้
เออ เสียตังค์เสียตังค์ตัวละพันสองพันแล้วจะคุยกันได้นะ
โอ้ โอ้
งูที่นี่ครับเขามีค่าตัวกันทุกตัวครับงูจงอางที่นี่ทำงานเลี้ยงคนกันทั้งหมู่บ้านเลยก็ว่าได้นะครับแต่ละครอบครัวก็จะมีเจ้างูนี่แหละครับออกมาเร่ตะเวนแสดงเพื่อขายสมุนไพรนู่นตั้งแต่ยุคสมัยโบราณโบราณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนู่นแหละครับ
แล้วเลี้ยงกันทุกบ้านอย่างนี้แล้วลุงดูแลกันยังไงครับ
ก็เวลามันจะเจ็บจะป่วยเราจะดูอาการของมันนะถ้าเป็นไข้หวัดนะมันจะมีน้ำมูกไหลนะครับ
งูน้ำมูกไหล
มีด้วยนะ
แล้วมันติด
อากาศหนาวๆนะ
แล้วหวัดมันจะติดกันเองไหมครับงู
ไม่
งูเป็นเป็นของมันเอง
เป็นของมันเอง
อ๋อไม่ติดไม่ต้องปิดผ้าปิดปากอะไรอย่างนี้
ถ้ามัน ไม่ต้อง
อ๋อถ้างูใส่ผ้าปิดปากผมก็ก็ก็น่ารักดีนะครับเอาไว้โชว์แบบเอออินเทรนด์
ครับ ครับ อืมบางทีมันก็จะมีเห็บนะ
งูมีเห็บ
เออมีเห็บผมจะเก็บเห็บให้นะครับ
เรียกได้ว่าต้องใส่ใจสุขภาพกันหน่อยครับอ้าวแบบนี้พี่แซมก็จะต้องอาบน้ำปะแป้งด้วยไหมเนี่ยเอ้ยอย่าลืมทาครีมกันแดดนะครับเดี๋ยวผิวพี่แซมก็จะเสีย
พี่มดดำครับ มาเจอเองด้วยนะเข้าหลัง โยนมาหนึ่งสมองปกติเห็นกินก๋วยเตี๋ยวกินทำนู่นทำนี่ มาเจองู ทำไมเป็นเทปผมล่ะครับทำไมเป็นครั้งนี้ครับ ก็ ไว้เคลียร์กันเจอกันคราวหน้าต้องเคลียร์กันนิดหนึ่งนะฮะ
เออพี่มดน่ะเขาเลือกแล้วคือว่าน้องโจน่ะมันได้แค่นี้จริงๆอ้าวอย่าเยอะอย่าเยอะดำๆแบบนี้ก็เลือกได้แค่นี้ก็ดีถมเทไปละไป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 ฝึกจับงูกับครูได้แล้วไปเฮ้อดำแล้วยังจะอืมเดี๋ยว
อ๋อคุณลุงคุยกับผมได้ไหมครับ คุยได้ด้วย
เออในการฝึกงูนะ
ครับโอ้โห
ดูการฝึกนะ
ครับ
แตะนิดๆเออ
อ๋อต้องแตะนิดๆนะครับ
งูเขาจะจ้องจ้องที่ขาเรานะ
อ๋อก็คือก็คืออันนี้อันนี้โชว์ต่อสู้
เออสู้ต่อสู้
อ๋อโชว์ต่อสู้นี่คือคือเราเอาตัวดุๆเลย
เออ เอาตัวดุๆ
อ๋อตัวนี้มันดุแล้ว
ที่มาจากป่าเออจากป่าไม่เลยแหละ
อ่ามันมองลุงอยู่ใช่ไหมครับ
มองมันจ้องแล้ว
แต่มันไม่สนผมใช่ไหมครับ
ไม่สนหรอก
ครับดีครับ
มันจะจ้องอยู่ข้างนี้
อ่านะฮะอ๋อก็คือตัวนี้ฝึกแบบ
เออ
อ่าโชว์แบบสู้ต่อสู้
ต่อสู้ระหว่างคนกับงู
จะสู้กับงูจงอางได้จำเป็นจะต้องอาศัยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคนแสดงเท่านั้นครับเพราะว่างูจงอางที่นี่ไม่ได้ผ่านการรีดพิษโอ้ยกัดตรงไหนเมื่อไหร่วินาทีใดตายอย่างเดียวครับพี่น้องเฮ้ยเสียวได้อีกอะ
อยากลองดูไหมล่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมว่าตอนนี้คุณลุงต้องใช้สมาธิใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องจ้องตามันใช่ไหมครับ
จ้องตาครับ
อ่านะครับก็ลุงจ้องไปแล้วกันครับเดี๋ยวผม เฮ้ยมันมองทางนี้ว่ะ โอเคครับไม่กลัวแล้วนะครับลุงขอบคุณมากนะครับที่มาพูดคุยให้ความรู้ครับขอบคุณครับครับคุณลุงครับ
ไม่ ครับครับครับ ไม่ลองดูแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เห็นท่าจะไม่กล้าครับงานนี้โจเลยต้องขอตัวลาลาแล้วลาทีลาไปดูลีลาบนเวทีการต่อสู้ระหว่างคนหน้าตาดีๆกับงูน้อยน่ารักเออมันน่าจะดีกว่านะ
ลุงครับเอาตัว เบาๆกว่านี้ตัวนี้เก็บก่อนได้ไหมครับผมครับเก็บเก็บตัวนี้เก็บก่อนนะ นะครับตัวนี้ถ้าทาง ครับลุงสวัสดีครับ ครับลุงฝึกนานเนี่ยครับเนี่ย
ฝึกมาแต่อายุยี่สิบครับอายุเจ็ดสิบสองปี
ตั้ง ตัวเมื่อกี้เนี่ยคือคุณลุงเคยเคยโดนกัดไหม
โอ้ยนี่เขาเอาผมไปถ่ายทำมาเชี่ยวมัจจุราชที่กาญจนบุรีนี่ตั้งเรียกเชี่ยวมัจจุราช
ตัวนี้เขี้ยวมัจจุราชแล้วเคยโดนกัดไหมล่ะ
กัดบ่อยที่สุด
กัดลุงนะ
ครับ
กัดบ่อยที่สุดเลยกัดกันจนชินแล้วแล้วมันอันตรายไหมเนี่ยมันโดนมากี่ครั้งแล้วครับ
สี่สิบสี่ครั้ง
ครั้งไหนที่หนักที่สุด หนักที่สุดนี่เป็นแค่ไหน
เพราะว่าเรากัดที่สุดแล้วอมหัวมันพอดีเรามันหายใจไม่ได้ก็ถอยออกมาแล้วก็เชี่ยวเพชรมาเกาะที่ริมเพชรป่านก็อยู่ที่เวทีเนี่ยพอดีพอกินว่านเข้าไปกินว่านเข้าไปคืนเดียวกัน มันพิษมันขึ้นประสาทแล้วก็ ล้มสะบัดไปเลย
โอ้ยแมวเก้าชีวิตหรือเปล่าครับเนี่ยลุงโดนกัดเป็นว่าเล่นยังไม่ตายอีกโอ้ยสมชื่อจริงๆเจ๋งมากสมชื่อที่ชื่อเก้าแสนเก้าพยัคฆ์ฟังชื่อแล้วน่าจะไปเป็นนักมวยดีกว่านะลุงนะ
นี่นะฮะเป็นตัวอย่างนะครับที่บ้านโคกสง่านะฮะหมู่บ้านงูจงอางที่เรียกว่างูเนี่ยอยู่กับคนได้แบบสบายๆเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็เรียกว่าเสริมรายได้สร้างรายได้ให้ด้วยนะครับอยู่กันแบบสันติแล้วก็มีพึ่งพิงพึ่งพาอาศัยกันเรียกว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เดี๋ยวขอสักหนึ่งโชว์ขอผมโชว์บ้าง ยัดลงไป
ได้ยัดยัดลงไป
เอ๊
ช่วงเกล็ดเด็ดๆเคล็ดไม่ลับ เคล็ดไม่ลับวันนี้มีวิธีการเก็บเนื้อหมูที่เหลือมาบอกกันนะจ๊ะ เราต้องเตรียมซอสใส่ถ้วยไว้แบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นนำเนื้อหมูไปแช่ในน้ำซอสให้ชุ่มเพราะจะทำให้เนื้อมันไม่แห้งครับจากนั้นก็นำเนื้อหมูไปใส่กล่องแล้วนำไปแช่ในช่องแข็งนะจ๊ะเท่านี้เองครับก็จะเก็บเนื้อหมูไว้ได้อีกนานแล้วล่ะครับ
หนึ่งสมองสองมือ
สนับสนุนโดยมัสคาร่ามิสทีนโปลองดีทูกานิเย่ไลท์ครีมยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับดูสิครับว่าความน่ารักของเสือน้อยนะฮะน่ารักมากเลยแต่โตขึ้นมาเนี่ยเราจะมองว่าสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ดุร้ายจริงๆแล้วใครมีใครรู้บ้างว่าเสือเหล่านี้เป็นสัตว์ดุร้ายหรือเปล่าในสายตาคนทั่วไปสัตว์จริงๆตัวนี้จะดุร้ายขนาดไหนเสือที่ดุร้ายมากไหมฮะ
ก็ตามนิสัยเขาถ้าเป็นสัตว์ป่ามันก็ต้องดุร้ายมากนะครับ
ครับ
แต่นี่
นิสัยที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงฮะ
นิสัยที่แท้จริงก็เหมือนสัตว์เลี้ยงธรรมดาเนี่ยครับ
อ๋อเหรอฮะตัวนี้มันสัตว์เลี้ยงธรรมดาทั่วไป
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นสัตว์เลี้ยงครับไม่ได้อยู่ในป่าครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
พันธุ์จริงๆของเสือเหล่านี้คือพันธุ์อะไรฮะ
อ๋อนี่เป็น รอยัลเบงกอลครับเบงกอล
ก็มาจากอินเดียแถวๆอินเดียแถวๆเนปาลอะไรแถวนั้นมาฮะ
ครับ ครับแถบ พม่าอินเดียแถวนี้ครับ
โอ้โห <laughs> แอปใจกล้าห้าวหาญกันหน้าดูกอดซ้ายทีขวาทีเฮ้ยนี่มันลูกเสือนะจ๊ะลองเจอพ่อเสือดูไหมล่ะพี่ฮะมดก็มดเถอะงานนี้ตัวใครตัวมัน
แล้วเวลาเขาแสดงจริงๆเขาแสดงกันยังไงอะฮะ
อ๋อแสดงนี่เขาจะทำตามคำสั่งของเราเราจะ control เขาให้
อ๋อเหรอ
control ได้ครับเป็นแบบที่เราฝึกมา เขาจะทำตามคำสั่งเราหรือว่าเราจะให้ เขาดุหรือเขาเชื่อง
ก็ได้จะทำให้เขาเชื่องก็ได้ให้เขาดูก็ได้
ครับผม
ไหนพี่ลองพามาดามไปดูการแสดงเสือเลยได้ไหม
ครับเชิญเลยครับ
อ่ะไปแล้วนะเสือน้อยบ้าง
ไปดูทาง
อ่ะเมื่อกี้เราเดี๋ยวเราไปดูซิน้องคนที่เขาโชว์กันอ่ะเขาเสร็จหรือยังเอ่ยอาจ๋าหนูจ๋าอ๋อสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุ้นเคยกับเสือตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็จะมีตัวริมนู้นนะคะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรตัวนั้น
ชื่อดำค่ะ
ทำไมถึงถึงคุ้นเคยเขาเป็นพิเศษเพราะอะไรจ๊ะ
ก็เพราะว่าเขาจะเป็นเสือที่อารมณ์ดีค่ะแล้วสัมผัสได้
อ๋อเสือเนี่ยมันก็มีทั้งอารมณ์ดีแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเสือตัวใหญ่ขนาดนี้เวลามันร้องเสียงดังขนาดนี้เวลาแสดงถามจริงๆเถอะนะกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวแล้วค่ะแล้วชินแล้วด้วยค่ะถ้าถามว่าแรกๆก็กลัวค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ค่ะไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม
แล้วตอนแรกครั้งแรกเลยล่ะ
ครั้งแรกเลยล่ะ
ครั้งแรกที่มาฝึก
ครั้งแรกที่มาฝึกก็กลัวค่ะไม่รู้ว่ามาทำได้ยังไงอยู่ตรงนี้ค่ะกับเสือฝึกเสือ
แล้วบอกที่บ้านยังไง
ก็ยังไม่บอกยังยังไม่บอกที่บ้านค่ะจนแม่ถามว่าทำงานอะไรอยู่อะไรเงี้ยค่ะทางบ้านก็ตกใจทำไมลูกเราทำได้อะไรทำได้
แม่หนูจะไปอยู่กับเสือแล้วนะ
อื
อย่างเงี้ยค่ะใครเขาเห็นใครก็ชมกันเงี้ยค่ะว่าทำไมทำได้มาอยู่กับเสือได้ยังไงอะไรเงี้ยอ่านเขาไม่ออก
ม ถามจริงๆอาชีพที่ทำอยู่ทุกวันนี้นอกจากรายได้สาวโรงงาน
ค่ะ
กลับมาทำอาชีพแบบที่เราทำทุกวันนี้รายได้ที่ไหนดีกว่ากัน
รายได้ที่นี่ดีกว่าค่ะ
ดีกว่าเยอะไหม
ดีกว่าเยอะค่ะ
ดีกว่าเยอะแล้วรู้สึกว่าตัวเองเสี่ยงตายไหม
ค่ะ รู้สึกว่าเสี่ยงตายค่ะแล้วก็แต่ว่าได้ประสบการณ์ชีวิตด้วยค่ะที่ได้มาทำอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
อาจารย์แม่คุณอยู่ในกรงกับเสือตัวใหญ่เสียงดังทุกวันทุกวันซักขนาดนี้ไม่ได้ประสบการณ์ชีวิตก็ให้มันรู้ไปเออ
เห็นเขาดูเหมือนจะโกรธตลอดเวลาเหมือนจะเป็นสัตว์ดุร้ายตลอดเวลา
อืม ที่แบบที่แบบแหวะแหวแยกเขี้ยวแห่แห่แล้วตะปบตะปบนี่คือเขาโกรธหรือเปล่าครับอันนั้นหรือว่า
อืม
เป็นการแสดงครับ
เป็นการแสดงค่ะ
โอ้แกล้งโกรธ
จริงๆแล้วเขาเชื่อง แต่เราต้องแย่ให้เขาเพื่อความน่ากลัว
อ๋อ
ความตื่นเต้นนะ
ความจริงแล้วเป็นสัตว์ที่แบบตรงนี้เป็นเสือเลี้ยงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โตที่นี่
ประมาณเชื่อง
อืม
โตที่นี่มาเกิดที่นี่โตที่นี่เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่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 เสือก็คือสัตว์ป่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาก็มีสัญชาตญาณของความดุร้ายอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นนอกจากจะต้องฝึกนักแสดงให้คุ้นชินกับเสือแล้วการเลือกเสือให้เข้ากับนักแสดงก็ย่อมจะเป็นหนทางที่ปลอดภัยสำหรับการแสดงนะจ๊ะ
เสือเอ่ยจระเข้เอ่ยหรือว่างูเอ่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่ามันมีสัญชาตญาณในความดุร้ายเนี่ยมันจะไว้ใจไม่ค่อยได้จริงไหม
จริงค่ะไว้ใจไม่ได้ค่ะ
ยังไงฮะอุ้ยอย่างเสือนี่ยังไงฮะ
เสือยังไงเขาก็ เป็นเสือคือเป็นสัตว์เขาคือเป็นสัตว์วันยังค่ำอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขายังสั่งได้บังคับได้
สั่งได้จริงเหรอครับงั้นผมฝากสักตัวได้ไหมครับเฮ้ยอยากจะรู้ว่าระหว่างมดกับเสือน่ะใครจะดื้อกว่ากันเออ
เสือตั้งหลายตัวเนาะไม่ใช่มีตัวเดียวถ้าเกิดวันหนึ่งในช่วงผสมพันธุ์เอ่ยในช่วงติดสัตว์เอ่ยในช่วงอะไรเกิดเสือมัน มันลุมทำร้ายคุณขึ้นมาคุณเคยคิดถึงวันนั้นไหม
ก็เคยคิดบ้างค่ะแต่คือตัดสินใจอยู่ในจุดนี้แล้วค่ะเราก็ต้องทำใจ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณมีอาชีพวันนี้ฮะ
เป็นเพราะว่ารักสัตว์ด้วยค่ะแล้วคือภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วหาน้อยมากที่จะมีผู้หญิงที่มาทำอยู่ตรงนี้ค่ะ
จริงๆนะจริงๆนะอันนี้คุณจริงๆเลยและที่สำคัญท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขามีความรักในการทำอาชีพของเขาแม้จะเป็นอาชีพที่คนอื่นมองว่าเสี่ยงตายน่าตื่นเต้นแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คงอยู่กับคุณวันนี้ขอบคุณมากๆที่วันนี้ให้เราได้มาพูดคุยเนาะแล้วก็ได้มาเจออย่างนี้ถ้าสมมติเอาจริงๆว้าย
ค่ะ
นะแล้วโอกาสวันหน้าฟ้าใหม่จะมาดูใหม่นะฮะขอบพระคุณมากคร
ค่ะ ค่ะ คั
บ
ครับค่รับ
ะขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับหนึ่งสมองสองมือนะครับบ่ายสี่โมงครึ่งอย่างนี้ทางช่องเจ็ดสีวันพฤหัสบดีสำหรับสัปดาห์หน้านั้นจะมีอาชีพอะไรดีๆเด็ดๆมันๆติดตามชมกันให้ดีสำหรับวันนี้เราสี่คนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs>